สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูปุ้มปุ้ยจะพาเด็กๆมาอ่านเดือนทั้ง สิบสอง ตามระบบจันทรคติกันนะคะ หนึ่ง ธันวาคม เดือนอ้าย สอง มกราคม เดือนยี่ สาม กุมภาพันธ์ เดือนสาม สี่ มีนาคม เดือนสี่ ห้า เมษายน เดือนห้า หก พฤษภาคม เดือนหก เจ็ด มิถุนายน เดือนเจ็ด แปด กรกฎาคม เดือนแปด เก้า สิงหาคม เดือนเก้า สิบ กันยายน เดือนสิบ สิบเอ็ด ตุลาคม เดือนสิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายน เดือนสิบสอง ครบทั้ง สิบสอง เดือนแล้วนะคะ นี่ก็คือการอ่านเดือนตามระบบจันทรคติแบบไทยๆนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเตรียมใบงานตามตัวอย่างบนจอเลย เดี๋ยวคุณครูจะพาทบทวนเนื้อหา และทำใบงานทบทวนชื่อเดือนตามระบบจันทรคติ ดังต่อไปนี้จ้า ธันวาคม เดือนอ้าย มกราคม เดือนยี่ กุมภาพันธ์ เดือนสาม มีนาคม เดือนสี่ เมษายน เดือนห้า พฤษภาคม เดือนหก มิถุนายน เดือนเจ็ด กรกฎาคม เดือนแปด สิงหาคม เดือนเก้า กันยายน เดือนสิบ ตุลาคม เดือนสิบเอ็ด และพฤศจิกายน เดือนสิบสอง เย้ จบแล้วจ้า การอ่านชื่อเดือนทั้ง สิบสอง ตามระบบจันทรคติ ยากไปไหมจ๊ะ ยังไงฝากเด็กๆฝึกทบทวนการอ่านชื่อเดือนตามระบบจันทรคติให้คล่อง การบ้านทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านได้ที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูปุ้มปุ้ยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาทบทวนเนื้อหาบทเรียน ประวัติความเป็นไปเป็นมาของชื่อเดือนทั้งสิบสอง
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะทึก
ได้ในชั่วโมงถัดไปแล้วกลับมาเจอกันในชั่วโมงเรียนนะ
อยากบรรเล ง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง
บ๊ายบา ย
แล้วเรา